วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาถ่ายรายการ Daily Show ค่ะ
อืม
ที่ตึกแกรมมี่นี่แหละค่ะ แล้วก็มีประชุมเรื่องเพลงของปีนี้นะคะ
อืม
เดี๋ยวฝากทุกคนนะคะ
อืม อืม
ก็ แต่ว่าให้ชมละครก่อนวันที่ สิบหก นี้ก็คือ พรุ่งนี้พรุ่งนี้แล้วนะคะจะออนเป็นวันแรกนะคะทางช่องวัน
พรุ่งนี้เออ อืม อืม
สามสิบเอ็ดเด้อพี่น้องหนึ่งทุ่มตรง เพิ่นบอกว่าเล่นจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะทุกมือเกือบจะทุกมือเลยเนี่ยเริ่มแล้วนะคะ
เออ ละครเรื่องอะไรครับ
ทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวค่ะ
เออ พี่ต่ายรับบทแปลกๆเห็นภาพหลุดออกมาเลยแปลกๆเป็นยังไงบ้างทำอะไรบ้างในเราโอ้โหเป็น
แปลก แปลกๆเป็นยังไงบ้างเนี่ยถ้าว่าตอนนี้ก็คือตายเอาไทยเป็นบ่คะ
เนี่ย เออ
แต่ว่าถ้าว่าอีกคนหนึ่งกะบ่แมนตายเอาไทยเลยค่ะเจอค่ะ
เออเป็นอย่างนี้เลยเหรอบุคลิกเป็นอย่างนี้เหรอ
นี่ <laughs> เป็นอย่างนี้ค่ะ
เออ
เวลาเราไปที่กองเราก็จะดีดไปเลยค่ะเราก็จะแบบสวัสดีค่ะทุกคนจะไม่ใช่ค่ะ
เออ เออ เออ
ก็จะแบบพี่สามสวัสดีค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
ไปจังซี่ค่ะ
เออเออก็แปลกไปดิเห็นมีบทบู๊ด้วย
เออ บู๊ค่ะเรื่องนี้ก็คือถือว่าพลิกบทบาทคือสามร้อยหกสิบห้าองศาเลยค่ะเพราะว่า
อืม
สองเรื่องที่ผ่านมาดาวจรัสฟ้าแล้วก็มงกุฎดอกหญ้านะคะก็
อืม
คือทุกคนเห็นในในมุมของความเป็นตายความเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงอีสานการสู่ชีวิตแบบ
อืม
สาวอีสาน
อืมอืมอืม
เรามีอาชีพเป็นนักร้องเนี่ยทุกคนเห็นแล้วนะคะแต่ว่าพอมาเป็นเรื่องนี้มันเหมือนกับสองเรื่องมันสุดไปแล้วความดราม่าการสู้ชีวิตแบบแบบแบบอาชีพการร้องเพลงมันสุดไปแล้วนะคะซึ่งเรื่องนี้
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
ผู้กำกับด้วยคนเขียนบทด้วยแล้วก็รวมถึงกระแสของแฟนๆละครด้วยนะคะอยากอยากให้มีการเปลี่ยนแปลง
อืม
นะคะครั้งนี้ก็ได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะเราไม่เคยมีบู๊ไม่เคยไปเรียนมวยแล้วก็ได้เรียน แล้วก็การพูดสื่อสารที่อ่ะต่อปากต่อคำใดเขาบ่เคยมีในชีวิตเลยเขาก็ต้องก็ต้องไปจูนตัวเองใน
อืม อืม
character ของเจ้ยนะคะซึ่งก็จะแบบเวลาพูดก็อย่างนี้ก็จะเอียงจังซี่ค่ะ
อืม อืมอืม
ก็สิบ่แม่นบ่มีความเป็นเป็นเป็นตายค่ะก็สิแบบแบบนี้เลย
อืม อืมอืม
<laughs> สนุกค่ะสนุกสนุก
ก็ ทุกคนที่เคยเห็นพี่ต่ายก็จะได้เห็นภาพพี่ต่ายอีกแบบหนึ่งใช่ไหมเออต้องค่อยๆดูกันไปอ่ะฝากละครอีกทีครับ
ใช่ค่ะ อืม ฝากทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวนะคะตาเองและเรียนประกบคู่กับคุณไพพงศธรนะคะแล้วก็มีดารานักแสดงอีกหลายคนเลยนะคะมีพี่น้องศิลปินในแกรมมี่โกลด์ของเฮานะคะที่จะมาสร้างความสนุกสนานนะคะอีกบทบาทหนึ่งแต่การร้องเพลงของเราที่อยู่ในละครเนี่ยก็ยังมีให้ทุกคนได้ฟังสนุกสนานเช่นเดียวกันแล้วก็เรื่องราวเข้มข้นด้วยนะคะเป็นการต่อสู้ชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็จะทุกคนก็จะได้ความสนุกสนานด้วยได้สาระได้แง่คิดดีๆในละครเรื่องนี้อยากให้ติดตามนะคะ
อืม
หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะทุกคนด้วยเริ่มมื้ออื่นเป็นมื้อแรก